สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง บี เอ Farm ฟาร์มบ้านอ้ายของลุงเหวงที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขณะนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาอยู่ที่บ่ายโมงเศษๆนะครับบ่ายโมงสิบห้านาที ทำไมลุงเหวงเน้นคำว่าบ่ายโมงสิบห้านาที วันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าลุงเหวงทำงานอยู่กลางแดดนะครับเผอิญว่าวันนี้แดดยังไม่ร้อนมากและอากาศก็เย็นด้วยเป็นมีนาคมที่อากาศเย็นนะครับในขณะเดียวกัน ลุงเหวงก็ได้ เจอวิธีการแก้ไขปัญหากล้องถ่ายภาพนะครับก็คือโทรศัพท์ของเรานี่มันร้อนโดยการไปเก็บร่มเก่าๆมามามัดใส่ขาตั้งกล้องนะครับ วันนี้คนถ่ายอยู่ข้างนอกเลยนะครับคือคนอยู่ข้างนอกจะมีลุงเหวงอยู่คนเดียวอธิบายอยู่คนเดียวนะครับส่วนคนช่วยถ่าย วันนี้มอบหมายภารกิจให้จานสารนะครับเราทำงานสองคนนะครับแต่ว่าคนหนึ่งมีหน้าที่มาโม้ให้เพื่อนฟังอีกคนหนึ่งมีหน้าที่ถ่ายภาพนะครับ เมื่อวานนี้ลุงเหวงลงคลิปเกี่ยวกับ ผักกามดองนะครับก็เน้นพืชเป็นอาหารอาหารเป็นยา เน้นในเรื่องนั้น นะครับ พืชเป็นอาหารอาหารเป็นยาก็คือเป็นสมุนไพรนะครับ ประมาณนั้นก็แล้วกันแล้วมีเพื่อนให้ความสนใจหลายท่าน นะครับมีท่านหนึ่งบอกว่า ขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับขอดูใกล้ๆหน่อยอีกท่านหนึ่งก็ถามเรื่องของการจะหาไปปลูกคือสรุปว่าการขยายพันธุ์ทำอย่างไรนะครับ ลุงเหวงเลยต้องขออนุญาตกลับมา ทำคลิปเกี่ยวกับต้นผักกามให้ชัดๆให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับผักกามนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่าคือกุมบกนะครับเอาละพอพูดถึงพูดผักกลุ่มแล้วนะครับมันมีสองอย่างนะครับเพื่อนๆหนึ่งกลุ่มน้ำนะครับสองกลุ่มบก กลุ่มน้ำเนี่ยเขาก็เรียกว่าผักกลุ่มผักกลุ่มนั่นแหละครับใบจะรีรีลำต้นก็เหมือนกันนี่แหละครับแต่ต้นใหญ่กว่านี้เป็นไม้ที่ต้นใหญ่กว่านี้เป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ แล้วก็จะชอบอยู่ในที่ที่มีน้ำท่วมถึงได้ด้วยนะครับนั่นคือกลุ่มน้ำนะครับสองกลุ่มบกหรือเรียกให้แตกต่างกันไปบางที่เรียกว่าผักกามลุงเหวงก็เรียกชื่อตามว่าเป็นผักกาม นะครับ เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยผักกลุ่มบก ขอโทษผักกลุ่มน้ำต้นใหญ่กว่าผักกลุ่มบกหรือผักกามนี่ต้นเล็กกว่าแต่เป็นไม้ประเภทเนื้ออ่อนเหมือนกันนะครับแล้วใบเนี่ยนะครับ กลุ่มบกนี่คือผักกามนี่ใบจะ ใบจะกลมๆมนๆกว่าอาจารย์สารถ่ายมาใกล้ๆครับ นะครับนี่แหละครับ ใบจะกลมๆมนๆกว่า ส่วนกลุ่มน้ำใบจะรี ไม่เห็นเปรียบเทียบก็ไม่ทราบว่าจะอธิบายยังไงนะครับในแต่ละก้านใบนี่จะมีใบเล็กๆอยู่สามใบก็จะเป็นลักษณะนี้ครับสองใบสามใบแต่ส่วนใหญ่เป็นสามใบ นี่ครับ สามใบ อย่างนี้นะครับเนี่ยนี่ก้านใบ เอาละครับ สำหรับต้นนี้ทำไมเป็นใบเขียวแล้ว นะครับ เพื่อนๆดูในนี้นะครับ น้ำขังมานานแล้วครับเนี่ยแสดงว่าเขาได้น้ำ จนหลังจากที่ใบร่วงแล้วจนใบแตกใหม่แล้วครับ รุ่นนี้ใบรุ่นนี้ไม่สามารถนำไปดองได้ นะครับไม่ต้องไปดองแล้วครับ เดี๋ยวลุงเหวงจะเคี้ยวให้ดู โอ้ยขม เคี้ยว ขมมากครับขมขม ขมเพราะฉะนั้นตอนดองถ้าดองไม่เป็นก็จะขมและฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนนะครับแต่ถ้าดองเป็นแล้วจะเปรี้ยวแล้วก็มัน นะครับ เอาละครับให้ดูต้นแรก เดี๋ยวลุงเหวงจะพาไปดูอีกสองต้นนะครับที่อยู่ภายในฟาร์มของลุงเหวงครับ โอเค ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ที่จะพาเพื่อนๆมาดูต้นก่ามหรือกุ่มบกต้นที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อน ตรงที่ลุงเหวงยืนอยู่ตอนนี้กลายมาเป็นนั่งแล้วนะครับตรงนี้คือที่นาครับที่นาที่สำหรับทำนาแต่เดิม นะครับ แต่ลุงเหวงหยุดทำนามาสองปีแล้ว เพราะว่าไปปลูกอย่างอื่น ก็เอาเป็นว่าเป็นที่นาเก่าก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนตามมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นเนินหรือเป็นโพนมาก่อน นี่ครับน้ำท่วมไม่ถึง ต่อให้น้ำมาเยอะนะครับก็ท่วมไม่ถึงเพราะถ้าท่วมตรงนี้ก็ท่วมข้าวด้วย จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนี่ครับ คือกุมบก หรือต้นก่าม นี่ครับนี่คือต้นที่สองที่ลุงเหวงจะพาดู เนี่ยใบอ่อนๆอย่างนั้นขนาดนี้จานสารผ่ามาใกล้ครับ อย่างเงี้ยสามารถไปทำ ผักกามดองได้ครับ นี่ครับขนาดนี้ เดี๋ยวเคี้ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> เคี้ยวทุกต้นเลยนะครับ อือหือ ขมครับ ขมนะเพื่อนนะ เอาเป็นว่าขมก็แล้วกัน ติดปากติดคอถอยไปนิดหนึ่งจานสาร เสร็จแล้ว ถ้าแหงนขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้มีดอกแล้วครับต้นนี้มีดอกแล้ว นะครับ ปรากฏว่าต้นนี้พร้อมทั้งยอดทั้งดอกจะออกพร้อมๆกัน นะครับแต่ว่ามียอดนี่จำนวนน้อย นี่แหละครับเพื่อนๆต้นก็ใหญ่ขนาดนี้แหละ อาลุงเหวงกอดให้ดู <laughs> เท่านี้เอง นะครับ ก็สามารถที่จะ ให้ยอดให้ดอกสำหรับพวกเราไปทำ ผักก่ามหรือผักกุ่มดองได้นะครับนี่ เห็นไหมครับผุๆอย่างนี้แหละ โอเคนะครับสำหรับต้นนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ต้นก่ามหรือกุ่มบกต้นที่สามนะครับ ต้นนี้อยู่ติดกับบ้านของลุงเหวงอยู่ใกล้ๆเครื่องปั๊มน้ำนี่แหละครับ อยู่ริมตลิ่งนะครับอยู่ติดบ้าน ต้นนี้ขุดล้อมมาปลูกนะครับขุดล้อมมาจากทุ่งกุลาร้องไห้ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอย่างนั้น ตอนนี้ข้างล่างเนี่ยนะครับก็มีกิ่งขึ้นมาอยู่มีใบรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะนำไปดองได้นะครับเพราะแก่แล้ว แล้วก็ส่วนข้างบนจานสารสองข้างบนแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วลุงเหวงกับจานสารมาเก็บเอายอดไปทั้งหมดแล้วไปให้คุณแม่ไปดองนะครับให้คุณยายคือคุณแม่ของจานสารไปดองนะครับถ้าดองเสร็จแล้วจะส่งกลับมาจัดมาสำรับแล้วก็จะให้ลูกชายของคุณยายคือจานสารนะครับแล้วก็ลุงเหวงได้รับประทานแล้วก็จะถ่ายภาพให้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับก็เหมือนกันกับสองต้นนั่นแหละครับแต่ว่าต้นนี้มีการเก็บไปแล้วเนี่ยครับเก็บจนแทบจะโกรนส่วนเพื่อนอีกท่านหนึ่งถามลุงเหวงว่าการขยายพันธุ์ผักกุ่มนะครับท่านถามมาว่าจะเอาไปปลูกทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นลุงเหวงก็หมายถึงการขยายพันธุ์ผักกุ่มนี้นะครับขยายพันธุ์ได้เท่าที่ทราบเลยนะอันที่หนึ่งนะครับขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับอีกหน่อยเขามีดอกแล้วก็จะมีมีลูกนะครับก็เอาเมล็ดไปเพาะเพาะได้นะครับอันนั้นเพาะได้อันที่สองนะครับก็คือก็อีกวิธีง่ายๆ <laughs> ขุดล้อมไปนะครับขุดล้อมไปอันที่สามนะครับที่ลุงเหวงอยากจะให้เห็นแต่ที่จริงอันที่สามเนี่ยน่าจะอยู่ในขั้นตอนที่สองนี่ครับพอรากเขานี่นะครับจานสารถ่ายให้ดูรากเลื้อยมานี่นะครับเลื้อยมานี่มาถึงตรงนี้ก็แตกต้นเล็กๆแล้วครับนี่แตกต้นเล็กๆเราก็มาขุดเอาครับขุดเอาแยกไปไล่มาอีกจานสารตรงนี้ก็เหมือนกันครับนี่ครับเขามีต้นเล็กที่เกิดจากรากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขยายพันธุ์โดยวิธีนี้ก็คือขุดล้อมขุดล้อมตรงนี้ขุดล้อมเอาต้นเล็กนะครับเอาไปปลูกนะครับซึ่งต่างจากขุดล้อมต้นใหญ่ถ้าขุดล้อมต้นใหญ่ไปก็จะไม่เหลือรากแล้วครับต้นเล็กก็ไม่ได้เกิดแต่ถ้าขุดล้อมต้นเล็กเราก็เหลือต้นใหญ่ไว้แล้วรากเขาก็จะแตกขึ้นใหม่นะครับหรือไม่ก็รอเอาลูกของเขานะครับซึ่งมีเมล็ดไปเพาะนะครับ สำหรับในคลิปนี้ที่ถ่ายทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ครั้งนี้มาพูดถึงเรื่องของต้นไม้นะครับ คือผักกุ่มบกหรือผักก่าม แล้วก็พูดถึงการขยายพันธุ์นะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องการไปแปรรูปเป็นอาหารนะครับ หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ให้ความสนใจนะครับ ลุงเหวงต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกท่านให้ความสนใจในสาระต่างๆ ที่ลุงเหวงส่งไปให้ชม แล้วก็มีคอมเมนต์กลับมา เราก็ยินดีที่จะหาข้อมูลเพื่อที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ชาวโลกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะก่อประโยชน์อยู่ ไม่น้อยไม่มากก็น้อยนะครับลุงเหวงขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอสวัสดีไว้เท่านี้ก่อน พบกันอีกในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ